มาเอาทุเรียนไปกินจ้า สตรอเบอรี่
กินเองวะ
จ้า ป้าไม่ได้ไม่หน่อยเท่าไหร่ อยู่หันซีผู้ใหญ่เนาะค่ะลูกหนึ่งหนูกับเสียวมาใส่ในหนีไปเลย
โอ้โห อือหือ
พอใดกันจังว่ากัน ตอนน้ำแดง
อันนี้ อันนี้ก็เจ็ดร้อย
อันนี้เนื้อไก่ฉีกนะคะ
มันสุก
แจ้งลูกค้าก่อน
นอกกัน
มาพอดีกิน
ถ้าพอดีกินจะมีแพ็คนี่แพ็คนี่แพ็คนี่ สามแพ็ค แล้วก็จะประมาณนี้พอดีทานหนึ่งก่อนค่ะ
เลือกราคาเอาลูก
เลือกเลยค่ะเลือกเลย
เลือกเอาเลือกเอาทุ่มพาแล้วนี่แหละ
ทีนี้สามแพ็คเลยค่ะ แต่ว่ากรอบนอกนุ่มในอ่ะข้างนอกจะแข็งแต่เวลาเขากัดข้างในนุ่ม
ป้าว่าเอาชิ้นนี้
ไอ้บอก
เออ
เลือกเลยค่ะ กรอบนอกนุ่มใน
อันนี้ อันนี้มันสุกไป
กรอบนอกนุ่มในค่ะ เวลากัดจังจะนุ่ม แต่เวลาเขาแตะเหมือนมันแข็งแต่เขากัดนุ่มซุปอยู่ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อันนี้ก็คือกันบ่
แม่นค่ะ เนื้อเดียวกันสุกประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์กัดค่อยนุ่มนะคะ ด้านใน
อันนี้เลยตัว
เหมือนกันค่ะค่ะพอดีกินเนื้อสิเป็นแบบนี้
อันนี้แข็ง
เนื้อจะเหนียวเหนียว อันนี้คือสุกเก้าสิบห้าแล้ว
เออเลือกเอาเป็นแพ็ค
พอดีบอก ถ้ามักหวานมั่นกับพอดีได้เลยกรอบนอกนุ่มในกับแซ่บเดี๋ยวหวานมั่นเหมือนกัน
ป้าว่าป้าว่าชิ้นนี้ อันนี้กรอบมา
กรอบนอกนุ่มในค่ะ ข้างในนุ่ม
เอาว่านี่แหละ เออเอานั่นก็ได้
อันนี้พอดี
แล้วแต่เธอ
เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นพอดีแพ็คนี่ เห็นไหม
ตัดสินใจเอง
อร่อยทุกแบบ <laughs> ลืมหักใส่ไงขึ้นมาอีกแล้วทีนี้ค่ะ แต่ว่าผู้ใหญ่เม็ดหน่อยเลย ผู้ใหญ่เม็ดเล็ก ความนอกนุ่มในกับแสบเด้อ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
บอก
<laughs> เลือกเอาเอง
กรอบนอกนุ่มในก็อร่อย
ว่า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 มามากินนี่
แต่ว่าเอาพอดี
เอากินนั่นมาเออเอาเอาเอา
เอานี่ ได้ เอาพอดี
เออ จบ จบม้วน
<laughs> พอดี สี่ร้อยแปดสิบค่ะ
เออ หวานกรอบก็อร่อย เอาสตรอเบอรี่อยู่ว่ะ
กล่องละสามสิบบาทค่ะ เอาอยู่
สามสิบบาทเก่าติล่ะ เอากล้องหนึ่งก็ได้ลูก อืม ต้อง
ค่ะ
ไปตลาด
ใครก็เฮานี่ซื่อๆเหรียญซื่อๆเฮ็ดบ่ได้เงินพร้อม เฮ็ดโลด